สวัสดีครับกับช่องของ Re-Fav ครับวันนี้เนื่องจาก มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะฮะมีคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ในคลิปที่ผมล้างจักรยานไฟฟ้าแล้วก็เขาบอกว่า ไม่ควรทำนะฮะแล้วก็จะทำให้คลิปนี้ทำให้คน เข้าใจผิด ประมาณนะทำให้ท่านอื่นเข้าใจผิดว่า มันจะเป็นสนิมหมดรถอะไรประมาณนั้นวันนี้มาดูรถผมกันที่ผมล้างไปนะฮะว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็คือถ้าบอกว่าตั้งแต่ซื้อมา น่าจะปี 2019 นี้ 2024 แล้วอะประมาณ 4 ปีได้แล้วนะ 4 ปีได้แล้ว แล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะฮะเพราะเนื่องจากไม่ค่อยช่วงแรกๆอะใช้เยอะหน่อย ช่วงหลังๆก็พอเปลี่ยนแบตแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะจอดไป ขี่เล่นแค่นั้นเอง วันนี้ก็ยังชาร์จแบตเข้าปกติ เนื่องจากเราต้องพอเรามีพวกนี้มันต้องดูแลรักษาเหมือนกันเนาะ ต้องคอยเหมือนต้องนับวันเหมือนกันอะเวลาที่เราไม่ได้ใช้จริงๆอะแบตมันก็จะ สลายไปเหมือนกันนะมันถูกใช้งานมันเข้าไปในวงจรอยู่ดีถึงเราจะไม่ได้ใช้งานมันก็จะหายไปนะฮะทำให้แบตเตอรี่มันเหลือต่ำเราก็ต้องมาคอยชาร์จมันเหมือนกันสักอันนี้น่าจะ โหเกือบเดือนแล้ว <laughs> เกือบเดือนแล้วไม่ได้ชาร์จนะฮะก็จะชาร์จอยู่เรื่อยๆนะฮะเรามาเปิดดูอยู่ตลอดนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวรถนะมันเป็นสนิมเยอะขนาดไหนอย่างเพื่อนท่านนั้นบอกหรือเปล่านะฮะที่ผมล้างรถไปอันนี้ผมล้างรถผมก็ ใช้พวกน้ำยาล้างเหมือนเราล้างมอเตอร์ไซค์ล้างอะไรปกตินะเห็นไหมฮะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วสนิมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไม่มีสนิมใช่ไหมมันก็เป็นสนิมตาม เวลาของมันนะเนาะแต่อื่นๆมันก็ปกตินะมันไม่ได้มี สนิมมีอะไรที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นพวกสีเคลือบถ้ามันไม่ถูกกระเทาะไปอ่ะมันก็ยังปกติอยู่ประมาณนั้นนะฮะเนี่ยพวกสนิมพวกน็อตพวกอะไรมันต้องเกิดอยู่แล้ว ถึงยิ่งเราไม่ล้างผมว่าสนิมยิ่งจะ ออกซิไดซ์ง่ายกว่านะฮะประมาณนี้ผมก็เลยบอกว่า มันล้างได้ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่ามันคิดว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแต่เราต้องพอจะทราบ ชิ้นส่วนว่าภายในตรงนี้มันมีอะไรมันไม่ควรจะฉีดไปที่ไหนอะไรประมาณนั้น นี่ผมก็ล้างอยู่ตลอดเห็นไหมฮะ มันก็ยังดูไม่เก่ามากเห็นไหมถ้ามันอยู่ที่คนดูแลรักษาเนาะอันนี้จักรยานผมไม่ได้ล้างเลยดูนะ จอดไว้เฉยสนิมก็กินใช่ไหม มันไม่ได้โดนน้ำโดนอะไรมันอยู่ในนี้แต่ว่ามันโดนละอองฝนโดนอะไรมันเป็นสนิมหมดนะฮะ นี่ไม่ได้ล้างเลยนะจักรยานคันนี้ฝุ่นเกาะเพราะว่า ไม่ได้ขี่มาน่าจะ 4-5 เดือนแล้ว ไม่ได้มีความแตกต่างนะเรื่องของการล้างหรือไม่ล้างตอนนี้เห็นไหมหน้าปัดก็มัวไปหมดละพวกสนิมอะไรก็เป็นที่น็อตเป็นอะไรเรื่องปกติเนาะก็เลย ผมก็เลยว่าเอ๊ะคลิปนี้ บอกว่าจะทำให้ ที่ผมล้างรถเนี่ยมันจะทำให้หลายท่านเข้าใจผิดทำให้รถของท่านเป็นแต่สนิม จนกัดกร่อนจน พังประมาณนั้นนะ <laughs> ผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปให้ดูว่านี่คือผมก็4 ปีแล้วนะที่ใช้งานอยู่แล้วก็ ล้างอยู่เรื่อยๆแล้วก็ล้างเช็ดทำความสะอาดปกติเหมือนเรามี มอเตอร์ไซค์คันนึงอะว่างั้นเถอะเห็นไหม มันก็ได้นะฮะอันนี้แบตมันเหลือน้อยหน่อยเดี๋ยวเราจะไปขี่เล่นกันให้ดูด้วย เดี๋ยวผมจะชาร์จสัก5 นาทีก็พอละ มันก็ขี่ได้แล้วเพราะว่าแบตมัน เหลือน้อยหน่อยเหลือต่ำนะนี่ก็ยังขี่ได้ปกตินะไม่มีปัญหายางเยิงเราก็ต้องคอยเช็คคอยเติมอยู่ตลอดถึงเราไม่ได้ใช้นะมันขึ้นอยู่กับ คนที่ใช้งานเนาะผมว่างั้นนี่ ดูสภาพรถก็แล้วกันนะฮะ4 ปีที่ผ่านไปสำหรับที่เราล้างรถมาตลอดเนี่ยมันทำให้เสียหรือเปล่า ประมาณนี้นะผมก็เลยทำให้เห็นภาพนิดหนึ่งว่า จะทำคลิปผมจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดว่า มันจะทำให้รถมันเสียง่ายหรือจะพังหรือจะเป็นสนิมหรืออะไรของเขานะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมก็ใช้อยู่มันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ปกติทั่วๆไปนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคลิปนี้จะได้การันตีว่า ก็ล้างได้อะ <laughs> ล้างได้ล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดมันปกติเหมือนเรามี รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ปกตินะรถยนต์อะไรทิ้งไว้ก็สนิมกินทั้งนั้นแหละผมก็ล้างบ่อยๆผมข้างในยังเป็นสนิมหมดทั้งนั้นอ่ะ มันไม่ ได้ว่าไม่ล้างแล้วจะ ไม่มีสนิมนะผมก็เลยงงกับเขาเหมือนกัน <laughs> ว่าเป็นยังไงโอเค นี้เดี๋ยวเราไปขี่เล่นกันดูไป ชาร์จไปเมื่อกี้น่าจะประมาณสัก5 นาที10 นาทีได้นะแต่ก็แบตมันพอมีอยู่บ้างแล้ว เปิดประตูก่อน แต่ก็อย่าทิ้งไว้จนแบตหมด นะฮะเหลือเอาไว้ใช้งาน ไปเลย โอเค แบตเหลือน้อย <laughs> เหลือน้อยจริงๆไม่ได้ชาร์จนานแต่ก็ ขี่ได้นิดหน่อยนะฮะ ไม่มีปัญหานะฮะเรื่องการใช้งานหรือเรื่องที่จะล้างหรืออะไร ใช้ได้แบตชาร์จไปเมื่อกี้มีอยู่ 10% พอน้ำหนักตัวของผมนี่ค่อนข้างเยอะ <laughs> พอนั่งไปเสร็จปั๊บมันแทบจะวิ่งไม่ออกนะ ประมาณนั้น โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ สำหรับท่านที่มีคอมเมนต์ผมว่าก็ดีนะสำหรับ อะไรท่านอาจจะมีความลังเลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะฮะก็อยากให้ ก็แล้วแต่วิจารณญาณก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใคร ใช้งานแล้วเกิดเสียขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาก็จะได้ไม่ต้องโทษกันเนาะ <laughs> วิจารณญาณของตัวเองแล้วกันนะฮะก็แค่นี้ครับที่มีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ